นะครับผลผลของคะแนนอยู่ที่มืออาจารย์แล้วใช่ไหมฮะ ครับไม่ไม่ออกนะครับไม่ตัวนี้ ครับก่อนที่เอาทั้งหมดมายืนนี่ก่อนครับนะก่อนที่จะมานี่เพราะว่ากล่าวว่านะครับท่านนายกนรเศรษฐ์ กรรมการกมุลนะครับจะมาร่วมถ่ายรูปทั้งหมดห้า ธิดาทั้งหมดเลยครับและทีมงานทั้งหมดเลยครับเชิญครับ บนเวทีนะครับทีมงานขององค์การบริหารส่วนตำบลปอ ครับในช่วงนี้นะครับ ยังไม่รู้นะครับว่าใครจะได้เป็นธิดาดอยผาตั้งในครั้งนี้นะครับนะผลอยู่ที่มือยังไม่ได้แกะใช่ไหมครับเชิญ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 ครับท่าน
สำหรับผลนะคะกำลังเดินมานะคะ
เอ่อข้างข้างเข้า
ครู่หนึ่งนะคะเราจะได้ทราบผลแล้ว
ด้านหน้าด้านหน้าแทรกเลยครับแทรกเลยครับแทรกนายกแทรกเลยครับมาอยู่ด้านข้างนี้ก็ได้นะด้านข้างด้านนี้เลยครับนะ ครับ
ค่ะสำหรับธิดาดอยนะคะผู้เข้าประกวดธิดาดอยทั้งหมดห้าหมายเลขนะคะที่ได้เข้ารอบ สู่รอบการตัดสินนะคะได้แก่หมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็เจ็ดนะคะ มาลุ้นชมแล้วก็เชียร์ไปด้วยกันนะคะว่าวันนี้ สาวงามหมายเลขใดนะคะจะเป็นผู้พิชิตใจคณะกรรมการนะคะในการ ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะเป็นธิดาดอยผาตั้ง
ครับขอบคุณทีมงาน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปอและท่านกำนันผู้นำชุมชนต่างๆด้วยนะครับขยับมาด้านหลังหน่อยเออเดี๋ยวก่อนจะเรียกทีละคน
เรียนเชิญสาวงามขยับถอยหลังนิดนึงนะคะ
เอ่ออยู่ตรงเส้นเลยครับอยู่ตรงเส้นเลย ครับ ตื่นเต้นแทนธิดาทั้งห้าท่านไม่ได้นะครับนะก็ไม่รู้ว่าใครจะเป็น นะครับธิดาดอยผาตั้งในครั้งนี้ผลอยู่ที่ไหนนะอาจารย์นะกำลังจะเดินทางมาแล้ว มาแล้วอุ่นๆร้อนๆเลยนะครับรับมาแล้ว มาผมจะเป็นคนแกะให้นะครับแต่ท่านเป็นผู้ที่ประกาศครับ โอ้ ยังไม่บอกครับว่าใครจะได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับ
ตอนนี้นะคะสาวงามทั้งห้าหมายเลขนะคะ ก็ได้ยืนอยู่บนเวทีแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่ง เราจะประกาศสามหมายเลขนะคะที่จะได้รับรางวัลแต่ยังไม่บอกว่าเป็นรางวัลไหนนะคะให้สาวงามที่ ได้ รับเรียกหมายเลขแล้วก็ชื่อนะคะเดินก้าวไปข้างหน้าสองก้าวนะคะ ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการประกาศผล รางวัลผู้เข้ารอบสามคนสุดท้ายนะคะ
ได้แก่ เข้ารอบนะครับยังไม่มีผลว่าได้ที่หนึ่งที่สองเนาะครับเดี๋ยวเราจะประกาศอีกครั้งหนึ่ง
ได้แก่หมายเลขสี่ค่ะนางสาวหทัยการนภาวงศา
ก้าวไปข้างหน้า สองเก้าลูกเออ
และตามด้วยหมายเลขเจ็ดค่ะนางสาวพนิษฐ์นานฟุ้งอุดมโชค
ครับขยับมาตรงกลางได้เลยลูกขยับมาตรงกลางได้หน่อยเออ
และหมายเลข หมายเลขสามค่ะนางสาวพรชนกหมั่นพัฒนาการค่ะ
ครับดีใจด้วยนะครับ ขยับมาตรงกลางอีกนิดหนึ่งนะครับนะจะดูได้ดูสวยงามเออ เอาฉีกยิ้มเต็มที่เลยนะครับนะสามท่านธิดาสามธิดานี้ใครจะได้ครอง ครับมอบรางวัลให้กับหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองนะครับขอเรียนเชิญ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญ ท่านมนตรียอดมณีบรรพตนะคะประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลปอนะคะให้เกียรติมอบรางวัลให้กับนางงามสองท่านนะคะที่ ไม่ได้เข้ารอบสามคนนะคะ
ครับไปเดินด้านด้านหน้าเลยครับเพื่อที่จะได้ภาพกันเนาะ นะครับ นางสาวทั้งสามท่านถอยหลังมาหน่อยนึงขยับมาด้านหน้าครับนะเพื่อที่จะได้สองท่านได้รับรางวัลครับเรียนเชิญนะครับขึ้นเลยครับ เออ เดินด้านหน้าเลยเดินด้านหน้าเลยธิดาทั้งสอง ครับ
ค่ะสาวงามทุกหมายเลขนะคะเป็นผู้ที่มีทั้งความสวยและความสามารถนะคะแต่หนึ่งในนั้นนะคะเรามีรางวัลเพียงแค่สามรางวัลนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกหน่วยงานทุกหมู่บ้านนะคะที่ได้ให้เกียรตินำสาวงามเข้าร่วมประกวดการประกวดธิดาดอยในวันนี้เป็นอย่างสูงด้วยนะคะ
ครับปีหน้าก็จะมีการแข่งขันธิดามงที่บ้านห้วยหานด้วย ครับอย่ายังไม่ต้องลงไปเดี๋ยวก่อนนะครับนะ
อ่ะ
ครับขอเรียนเชิญสบต อภิสิทธิ์ รายเรียงศรีอรัญนะครับมามอบให้ด้วยแล้วอีกท่านหนึ่ง ครับนะครับท่านอภิสิทธิ์นะครับโอ้โหผู้ใหญ่ใจดีจริงๆครับไปรับของ นะครับนี่แหละน้ำใจนะครับนะ นะครับเป็นการต่อยอดเพื่อจะขวัญและกำลังใจในการประกวดครั้งต่อไปนะครับกับ มาตรงกลางเลยลูกมาอันนี้ก่อนครับมา
เชิญสาวงามทั้งสองท่านขยับมาตรงกลางเลยค่ะเรียนเชิญัท่านค่ะ
คร บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนรอรอรอสาวงามมามอบรางวัลให้กับสาวงามก่อน นะครับด้านโน้นรับรางวัลกันเอาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวขอให้ท่านอภิสิทธิ์มอบให้กับ ทั้งสองท่านก่อนครับหน้าเลยครับเชิญด้านหน้าเลยครับเชิญด้านหน้าเลย ครับทีละคนอารุ สมัยนะครับ ครับขอบคุณท่านสปตอภิสิทธิ์ อย่างสูงนะครับนะที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับนะ ครับขอบคุณท่านอภิสิทธิ์ครับขอบคุณมากครับ ครับเอานางสาวทั้งธิดาทั้งสามมาอยู่ตรงกลางเลยครับ ครับนาทีระทึกใจใครๆเข้ามาแล้วลุ้นเหลือเกินแต่เช้านะครับวันนี้ดูคนไหนก็สวยไปหมดเลยนะครับใครเอ่ยที่จะถูกตาถูกใจกรรมการของเราหมายเลขเจ็ด เลขสี่สาม ไม่ใช่ใบหวยนะครับ เจ็ดสี่สามผู้ที่ขับรอบ เดี๋ยวจะประกาศผล ธิดาดอยตั้งเรียนเชิญ
ค่ะท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะแล้วก็ทุกท่านแขกผู้เกียรติทุกท่านที่อยู่บริเวณแห่งนี้เป็นสักขีพยานในการ มอบรางวัลให้กับธิดาดอยในการประกวด ธิดาดอยในงาน ดอยผาตั้งทะเลชมทะเลหมอกหมอกซากุระบานแล้วก็สืบสานวัฒนธรรมชนเผ่านะคะในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่าน ท่านนายกค่ะ
ครับเรียนเชิญท่านนรเศรษฐ์จาก
องค์การบริหารส่วนตำบลปอค่ะ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปอนะครับมาขึ้นบนเวทีเพื่อมอบรางวัลนะครับสวมสายสะพายให้กับ ธิดาดอยผาตั้งปีนี้นะครับลุ้นเหลือเกินนะครับโอ้โหขอเสียงปรบมือให้กับธิดาทั้งสามหน่อยนะครับยิ้มฉีกยิ้มแล้วครับครับขอบคุณมากครับ ครับ อยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วครับรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่หมายเลข หมายเลข หมายเลข สาม พรชนกมันพัฒนาการพร ครับลุ้นแล้วครับลุ้นแล้วครับ ใกล้เข้ามาแล้วครับใกล้เข้ามาแล้วครับฉีกยิ้มกันใหญ่เลยครับเสียงปรบมือหน่อยครับรองชนะเลิศอันดับที่สอง ครับ ท่านท่านเออแกะแกะได้ไหมอ่าสวมเลยก็ได้สวมเลยก็ได้เออสวมสวม เออใส่ไปก่อนนะครับใส่ไปก่อนนะเออ เออ นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวรอ ลงไปรับรางวัลหน่อยลูกเออ ครับ แกนะครับไม่เป็นไร กับพนักงานเจ้าหน้าที่มาช่วยหน่อยนะมาช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอาเอาเข็มกระดาษออกก่อนก็ได้เอาเข็มกระดาษออกก่อนก็ได้เออ กระดาษนี่แหละครับภาคภูมิใจ รองชนะเลิศอันดับที่สอง ครับเขาถ้วยรางวัล ครับ โอ้โหขนลุกเหลือเกินเลยครับผมไม่กล้าจะประกาศเลย ครับ ถ้าผมประกาศรองชนะเลิศอันดับหนึ่งแสดงว่าเบอร์ที่ไม่ได้ประกาศได้เป็น ธิดาดอย ผาตั้งแน่นอนครับพร้อมหรือยัง รองชนะเลิศ ต้องขอไปชนะเลิศได้แก่ หมายเลข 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 ชนะเลิศ ในการประกวด ธิดาดอยผาตั้งได้แก่หมายเลข สี่ หทัยการณภาวงศกุล ขอเสียงปรบมือ ชนะเลิศรองชนะเลิศได้แก่ นะครับหมายเลขเจ็ดนะครับพนิชสนันฟุ้งอุดมโชค มี ช่วยและพร้อมเงินรางวัล หันหน้าด้านโน้นลูกหันหน้าด้านโน้นลูกเออ
สำหรับรางวัลชนะเลิศนะคะ
สุดยอด ชนะเลิศ
ได้ถ้วยรางวัล สายสะพายพร้อมกับเงินรางวัล ห้าพัน บาท
ห้าพันบาทนะครับ จาก รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็ นะครับเปิดอันธพาย นะครับรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับหมายเลขเจ็ดพนิษฐ์ตนันฟุ้งอุดมโชคมีนนะครับขอเสียงปรบมือให้กับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ครับ ถ้วยรางวัลพร้อม กับเงินรางวัลในการประกวดธิดาดอยผาตั้งในครั้งนี้ ยินดีสำหรับคนที่ได้รับรางวัลนะปีหน้าจะมีการประกวดธิดามงที่บ้านห้วยหานนะครับบ้านทรายทองก็งานวันเด็กขององค์การบริหารส่วนตำบลปอ นะครับมีหลาย นะครับ ครับขอบคุณมากครับท่านยังไปนะครับเดี๋ยวให้จัดเวทีแป๊บหนึ่งนั่งตรงกลางนะครับ ชนะเลิศ นะครับ เอ่อ กับลองหนึ่งสองสามไปเลย นั่งเลยครับลุกนั่งเออแล้วท่านเลยเข้าไป
Mong là gì chào.
เออtừ giờ tôi thì à,
เข้าไปเลยครับ
tôi thì à,
ข้างหลังเลยครับ เดี๋ยวถ่ายเรียบร้อยให้เฉพาะนางที่อร่อยก่อนเดี๋ยว <laughs> คน
ờ, thà thà là
Chí phá.
ờ là tụi có cho
ครับ
ค่ะทั้งสวยแล้วก็มากความสามารถนะคะ
เอาละครับสื่อสารมวลชน
คงจะเป็น ผู้ที่จะ ประชาสัมพันธ์นะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลปอของเราแล้วก็ งานการท่องเที่ยวของตำบลปอของเราให้ ก้าวไกลไปกว่า